ในปัจจุบัน คนไทยนิยมดื่มกาแฟกันเป็นจำนวนมาก คิดโดยเฉลี่ยในภาพรวมแล้ว คนไทยดื่มกาแฟเฉลี่ย 300 แก้วต่อปีต่อคน หรือถ้าคิดต่อคน คือ คนละ 1 แก้วต่อวัน แต่บางคนไม่ได้ดื่มกาแฟ นั่นหมายความว่า เฉพาะคนที่ดื่มกาแฟ บางส่วนดื่มมากกว่าวันละ 1 แก้ว ซึ่งอาจกล่าวได้ว่าทุก 1 วินาที มีการดื่มกาแฟทั่วประเทศ 250 แก้ว เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมจึงมีคนนิยมดื่มกาแฟกันเป็นจำนวนมาก ความจริงแล้ว การดื่มกาแฟ โดยเฉพาะกาแฟดำในปริมาณที่พอดี มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างยิ่ง เช่น ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกกำลังกาย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของตับ ช่วยลดความเครียด ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวาน ช่วยลดน้ำหนัก กาแฟอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของประสาท ช่วยทำความสะอาดช่องท้อง ช่วยให้ดูอ่อนเยาว์ ช่วยป้องกันการเป็นโรคเกาต์ ลดความเสี่ยงการเป็นอัลไซเมอร์ ป้องกันโรคหอบ ลดความเสี่ยงการเป็นโรคกระดูกพรุน เป็นต้น จะเห็นว่าการดื่มกาแฟมีคุณประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมากมาย เพราะคาเฟอีนที่มีอยู่ในกาแฟเมื่อเข้าสู่ร่างกาย จะดูดซึมจากกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว จากนั้นจะเดินทางต่อไปสู่ตับ และแตกตัวเป็นสารประกอบที่กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง และอวัยวะอื่นๆ ภายในร่างกาย ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของร่างกาย แต่อย่างไรก็ดี การดื่มกาแฟมากเกินไป ก็อาจก่อให้เกิดโทษต่อร่างกาย เช่น ใจสั่น นอนไม่หลับ วิตกกังวล เป็นต้น มีเคล็ดลับในการดื่มกาแฟให้ดีต่อสุขภาพ ดังนี้ 1. หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟตอนท้องว่างหรือดื่มแทนอาหารมื้อหลัก เพราะกาแฟมีกรดที่อาจกัดกระเพาะได้ 2. ไม่ควรดื่มกาแฟเกิน 4 แก้วต่อวัน หรือรับคาเฟอีนได้ไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน 3. หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟระหว่างออกกำลังกาย และหลังออกกำลังกาย เนื่องจากอาจทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากเกินจำเป็น 4. หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟหลังเวลา 14 นาฬิกา ซึ่งอาจทำให้นอนหลับยากในช่วงกลางคืน เพราะคาเฟอีนจะยังคงอยู่ในร่างกายประมาณ 6 ชั่วโมง 5. หลังการดื่มกาแฟควรดื่มน้ำอย่างน้อย 1 แก้ว การดื่มกาแฟดำมีคุณประโยชน์มากมายต่อร่างกาย แต่ถ้าหากในกาแฟแก้วโปรดของคุณนั้น มีส่วนประกอบของสมุนไพรอื่นๆ เช่น โสม ใบแปะก๊วย ถั่งเช่า ขมิ้นชัน ถั่วดาวอินคา เถาวัลย์เปรียง ลูทีน งาดำ ส้มแขก พลูคาวเป็นต้น โดยปราศจากน้ำตาล และครีมเทียมที่เป็นโทษต่อร่างกาย แต่ใช้สมุนไพรที่เป็นประโยชน์แทน คือ สารสกัดน้ำมันมะพร้าว และหญ้าหวาน ที่ทำให้รสชาติของกาแฟกลมกล่อม หอมหวาน น่ารับประทาน ก็จะยิ่งเพิ่มคุณประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอย่างยิ่ง ที่จะส่งผลให้ผู้ดื่มกาแฟมีสุขภาพที่ดี คนที่มีสุขภาพดี นับว่าเป็นคนที่มีความสุขที่สุด ดังที่พุทธพจน์ประโยคหนึ่งที่ว่า อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แต่หากมีสุขภาพที่ดี และมีเงินใช้ด้วย ก็จะยิ่งมีความสุขยิ่งขึ้น เป็นลาภซ้อนลาภ แต่ด้วยความจริงประการหนึ่ง คือ เราไม่สามารถทำงานหาเงินไปจนวันตาย อาจจะด้วยปัจจัยต่างๆ เช่น ความชรา ปัญหาสุขภาพ อุบัติเหตุเป็นเหตุให้พิการ หรือจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม นั่นหมายถึงการขาดรายได้ ทุกคนรู้เป็นอย่างดีว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ หากยังมีลมหายใจอยู่ ยังต้องกิน ต้องใช้ และยังมีค่าใช้จ่ายต่างๆ อีกมากมาย ใครก็ตามที่ได้วางแผนชีวิตตั้งแต่ต้น มีการเก็บออมเงินเอาไว้ใช้จ่ายในบั้นปลายของชีวิต ก็นับว่าโชคดี แต่หลายๆ คนแค่ใช้จ่ายในแต่ละวันยังแทบไม่พอ แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาออม ด้วยค่าครองชีพที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวไว้ว่า ถ้าคุณยังหาทางทำเงิน ตอนคุณนอนหลับไม่ได้ คุณต้องทำงานไปจนตาย หนทางหนึ่งที่สามารถทำเงินได้ตลอดเวลา ทั้งตอนตื่น และตอนหลับ คือให้เงินทำงาน วันนี้นับว่าเป็นความโชคดีของหลายๆ คน ที่มองเห็นโอกาสในการจะให้เงินทำงาน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในบั้นปลายของชีวิต คงไม่มีใครปฏิเสธ หากจะมีอีกช่องทางหนึ่ง ที่จะทำให้เงินไหลเข้าบัญชีธนาคารของตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องขอขอบคุณ บริษัทแกรนด์ 19 Success ในการนำกาแฟที่เป็นที่นิยมในการบริโภคของคนไทย มาเพื่อให้ผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพ และผู้ที่ต้องการสร้างรายได้ หรือผู้ที่ต้องการสร้างเงินเกษียณอายุการทำงาน ได้มีโอกาสสร้างรายได้ให้กับตนเอง โดยได้ผลิตกาแฟ AuE และได้คัดสรรสมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียมรวม 44 ชนิด มาไว้ในกาแฟแก้วโปรด ซึ่งจะยิ่งเพิ่มคุณค่าและคุณประโยชน์ นอกเหนือจากกาแฟดำธรรมดาที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้ดื่มมากยิ่งขึ้น สมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียมที่มีอยู่ในกาแฟ AuE เช่น กาแฟอาราบิก้า ครีมเทียมน้ำมันมะพร้าว หญ้าหวาน สารสกัดโสม สารสกัดใบแปะก๊วย ผงถั่งเช่า สารสกัดขมิ้นชัน โปรตีนจากถั่วดาวอินคา ผงเถาวัลย์เปรียง ลูทีน สารสกัดงาดำ สารสกัดส้มแขก ผงพลูคาว และอื่นๆ รวม 44 ชนิด โดยบริษัทจ่ายผลตอบแทนสูง ต่อผู้ที่เข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ด้วยการเริ่มต้นเพียง 250 บาท ในการซื้อกาแฟ 1 ห่อ ที่สามารถเริ่มต้นการสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด กาแฟ 1 ห่อมี 15 ซอง และ 1 ซองมีน้ำหนักสุทธิ 20 กรัม บริษัทมีการจ่ายผลตอบแทนหลายช่องทาง รวมถึงการจ่ายผลตอบแทนเป็นรายเดือน ที่จ่ายให้ทุกเดือน เปรียบเสมือนเป็นเงินเดือนที่ได้รับตลอดไป แม้วันหนึ่งอาจไม่ได้ทำงานแล้ว ซึ่งต่างจากเงินเดือนของพนักงาน หรือการรับราชการที่ต้องทำงานแล้วจึงได้รับเงินเดือน จะขอนำเสนอช่องทางการรับรายได้เพียงช่องทางเดียว จากหลายช่องทางที่บริษัทแกรนด์ 19 Success จ่ายให้กับทุกคน ด้วยวิธีการทางคณิตศาสตร์ง่ายๆ ดังนี้ เมื่อท่านได้เป็นหุ้นส่วนกับบริษัท สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือการกระจายสินค้า โดยการแนะนำบอกต่อ ให้เข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท อย่างน้อย2คน และทุกคนที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท ก็ทำเช่นเดียวกัน คือกระจายสินค้า โดยการแนะนำบอกต่อๆกันไป จะเห็นว่าจะมีจำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้น จาก 2 เป็น 4 จาก 4 เป็น 8 จาก 8 เป็น 16 และจะเป็นอย่างนี้ไปอย่างต่อเนื่องที่เกิดจากการแนะนำบอกต่อเพียงคนละ2คนเท่านั้น โดยบริษัทให้จัดโครงสร้างสายงานเป็นแบบ2ทีม ทีมซ้ายและทีมขวา โดยหลักการจ่ายผลตอบแทนช่องทางหนึ่ง คือ หากมีการซื้อกาแฟ ทีมซ้าย1ห่อ และทีมขวา1ห่อ บริษัทจ่ายให้คุณ 18 บาท จากการเพิ่มจำนวนคนในทีมงานของคุณเป็นแบบทวีคูณ ส่งผลให้มีคนเป็นจำนวนมากในแต่ละทีม สมมุติว่าวันนี้มีการซื้อกาแฟ ทีมซ้ายรวม 100 ห่อ และทีมขวารวม 100 ห่อ ทำให้วันนี้คุณมีรายได้ 1,800 บาท และวันถัดไปมีการซื้อกาแฟ ทีมซ้ายรวม 200 ห่อ และทีมขวารวม 200 ห่อ เนื่องจากจำนวนคนเพิ่มแบบคูณ 2 ทำให้คุณมีรายได้ 3,600 บาท และวันถัดไปอีก มีการซื้อกาแฟ ทีมซ้ายรวม 400 ห่อ และทีมขวารวม 400 ห่อ เนื่องจากจำนวนคนเพิ่มแบบคูณ 2 ทำให้คุณมีรายได้ 7,200 บาท หรือลองคำนวณดูอีกกรณีหนึ่ง หากมีคนในทีมซ้าย 500 คน และทีมขวา 500 คน ที่เกิดจากการแนะนำบอกต่อ คนละ 2 คน หากคิดเฉลี่ยดื่มกาแฟ วันละ 1 ซองต่อคน นั่นหมายความว่า ภายใน 30 วัน ดื่มกาแฟ 30 ซอง เท่ากับ 2 ห่อ แสดงว่าภายใน 30 วัน ดื่มกาแฟคนละ 2 ห่อ นั่นหมายถึงภายใน 30 วัน มีคนซื้อกาแฟในทีมซ้าย 1,000 ห่อ และทีมขวา 1,000 ห่อ คุณจะมีรายได้ 18,000 บาท แต่ถ้าดื่มกาแฟเฉลี่ยวันละ 2 ซองต่อคน ภายใน 30 วัน คุณก็จะมีรายได้ 36,000 บาท แต่อย่าลืมว่าจำนวนคนจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แสดงว่า รายได้ในข้อนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน บริษัทคำนวณจ่ายให้ทุกวัน ยังมีรายได้ในช่องทางอื่นๆอีก เช่น ค่าแนะนำ โบนัส matching โบนัส all sale หรือรายเดือน รายได้จากผู้บริโภค รายละเอียดต่างๆ สามารถสอบถามได้จากคนที่ส่งคลิปนี้ให้แก่คุณ หรือสามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเมื่อคุณดูคลิปนี้ใน YouTube ทั้งหมดที่กล่าวมาจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ หรือเรื่องรายได้ อยู่ที่การตัดสินใจของคุณ โดยเริ่มต้นเพียง 250 บาท เพื่อเป็นตำแหน่งบรอนซ์กับบริษัท Grand 19 Success หรือจะลงในตำแหน่งที่สูงขึ้น เพื่อรับรายได้มากขึ้น ก็ได้ ถ้าไม่เริ่มต้นวันนี้จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นในวันหน้า หลังจากดูคลิปนี้สามารถติดต่อได้ที่คนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณ หรือติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้เมื่อคุณดูใน YouTube เพื่อขอทราบรายละเอียด และเป็นหุ้นส่วนกับบริษัท Grand 19 Success ขอให้มีสุขภาพที่ดีและมีเงินใช้ ขอบคุณครับ